สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชุบมีดให้ดูสักเล่มนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ ปีหกเก้านะครับ ก็เป็นปีนะครับ ปีใหม่นะครับนะ ก็ขอให้สุขภาพพี่น้องแข็งแรงนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะชุบให้ดูนะฮะ เป็นการชุบด้วยน้ำมันนะครับ คือ คือว่ามันที่พี่น้องเห็นนะครับ มันจะที่ผมทำแบบนี้คือมันยาก เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยครับ ต้องไปกำเครื่องเป่าลมโบโวนะครับ คือปกติเนี่ยมันใช้ไฟฟ้านะครับ มันจะเราจะดูสีชัดเจนนะครับ มันจะง่าย แต่อันนี้มันใช้แบบแบตเตอรี่นะครับ คือว่าบ้านผมไม่มีไฟฟ้านะครับ ย้ายออกทุกนอกหมู่บ้านนะครับ ก็เลยไฟฟ้ามาไม่ถึงก็เลยจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ นะฮะ แต่ยอมรับว่ามันยากนะครับ เพราะว่าเอ่อคือว่าผมต้องได้เอื้อมนะครับ เพราะว่าระยะมันห่างจากหน้าเตากับเครื่องโบโวนะครับ คือว่าต้องดูไฟให้อีกอย่างควบคุมมือเดียวมันมันยากนะฮะนะครับ ก็อาจจะดูเอ่อเหมือนว่ามันทำยากนิดนิดหนึ่งนะฮะนะครับ ก็อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนนะครับ อันเนื่องมาจากเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่าทำต้นกันนะครับ เพื่อที่จะหาเงินสมทบสร้างศาลาเอ่อญาตินะครับนะนะครับ ก็ในวัดนะครับหมู่บ้านผมก็เลยมีเสียงเพลงนะครับ ต้องขออภัยครับคลิปนี้ก็เอ่อให้ภาพมันบรรยายนะครับครับ คือปกติเราจะคุมสองมือนะครับ มันจะคุมง่ายนะครับนะเพราะมีดก็น้ำหนักก็อาจจะเยอะนิดนึงนะฮะครับ อีกอย่างก็เตาแบบนี้มัน มันทำยากนะครับเพราะว่าจะทำสูตรใหม่นะครับนะฮะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับนะ ก็ให้ภาพมันบรรยายนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวรอดูชมคลิปรีวิวนะครับว่ามันจะคมแค่ไหนนะครับ จุบน้ำมันเนี่ยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการชุบเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ชุบน้ำมันนะครับ มันก็จะง่ายกว่าชุบน้ำนิดนึงนะครับ แต่ ขึ้นอยู่กับช่างนะครับนะ ความยากความง่ายก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับนะ สวัสดีปีใหม่ครับ คลิปสุดท้ายของปีครับ สวัสดีครับ